ครับผมช่างเบลชอชุมพล หลังจากที่เราไล่หาน้ำมันได้แล้วน้ำมันนมหนูเดินเบาได้แล้วคราวนี้เราจะทำการโมคาบูแบบ ระเบิดหนักๆวัยรุ่นนะครับแต่เดี๋ยวผมจะแนะนำการทำเข็มให้นะเพราะคาบูผมก็ทำไปแล้ววัยรุ่นก็เห็นแล้วใช่ป่ะวิธีการทำ เดี๋ยวก็จะเก็บเนียน อ่าเก็บเนียนแล้วก็เราจะ run-in กันวันนี้ ครับก็อย่างที่บอกวัยรุ่น ก็จะมาแนะนำการแต่งเข็มคาบูบอกไว้แล้วนะครับ เข็มเดิมๆเลย วัดจากปลายมาถึงเดินเบามันจะอยู่ที่สามสิบห้ามิลนะครับสามสิบห้ามิลวัยรุ่น วัดจากปลายขึ้นมาตรงนี้สิบเจ็ดมิลแบ่งครึ่งสามสิบห้านึกออกว่าอ่าวัดไปเลยสิบเจ็ดมิลไม่ต้องแบ่งไม่ต้องไปคิดแล้วสิบเจ็ดมิลวัยรุ่นเหลาตรงสิบเจ็ดมิลนี้ลงไป ใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อย เหลาลงไปแล้วลอง test ดูว่ามัน เร่งแล้วระเบิดไหมเร่งแล้วมันล็อกไหมนะครับถ้าเกิดมันได้แล้ววัยรุ่นก็มาเริ่มที่จุดสามสิบห้ามิลเลยเอากระดาษทรายเบอร์พันสามเบอร์พันเนียนๆหน่อย กรอให้เรียบกรอให้ลื่นนะครับกรอให้เรียบกรอให้ลื่นให้มันอยู่สไตล์แบบนี้วัยรุ่น อ่าสไตล์แบบ เรียวขึ้นแต่ไม่ต้องแหลมจุ๊บนะวัยรุ่นนะเดี๋ยวท้ายเรามันจะอม นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าตอนเราวิ่งเป็นยังไงเสียงระเบิดดุดันไหมยังไงก็ฝากติดตามด้วยผมช่างเบลชอชุมพล ที ซี เอส โคตรแรงให้รอไหม